กินหนูไหม
ผม มันไม่ดีแล้วครับผมมีครอบครัวแล้วด้วยฮะน้อง
แหมพี่เรื่องของเราสองคนถ้าพี่เงียบเรื่องก็เงียบแต่ถ้าพี่โป้งอะเรื่องก็โป๊ะค่ะ
ไม่ดีกว่าครับผมไม่
แหมพี่ หนูอร่อยนะ
เออ
น่านะ พี่
เอาก็เอาครับ
จริงเหรอคะพี่
ก็มาขนาดนี้แล้วมันก็นิดนึงก็ได้ครับผม
เริ่มเลยนะคะ
ตรงนี้มันจะเหมาะเหรอฮะผมว่าไปที่โรงแรมหรือไม่ก็ห้องของน้องดีกว่าครับ
ที่ไหนก็กินได้ค่ะ
ไม่อายเหรอฮะ
ไม่อายค่ะอายทำไมคะ อันนั้นนะ
เอ้ย
หนูนาผาเพลิน
ที่บอกกินหนูก็คือ
หนูนาค่ะพี่
ไม่ใช่หมายถึงตัว
โอ้ยอันนี้ถ้าหนูบอกว่ากินข่อยบอลเนี่ยครึ่งมาถึงหนู แต่นี่
เออบอกน้ำใสติงหลิงย่ำก็สิงมึงอย่าคมข้อกู
เออ
กูกินแล้วอย่าอีซีเอ็มแซมอย่าไปแนมผัวเขาอย่าไปเดาผัวผู้อื่น
เออ
กินแล้วให้หูจักเมื่อบานเมื่อซองเด้อหีเด้อ
เออ
ดื่มแก้วแรกดื่มเพื่อลืมผัวเก่า
เออ
แก้วสองดื่มเมาแล้วเดินหน้าหาผัวใหม่
เออ
แก้วสามบ่เงินโคตรพ่อโคตรแม่มันเป็นผัวไผ่ค่ะ
เออ
แก้วที่สี่สุดท้ายดีใจเอาผัวเขามาครอง
เออ
เตือนสุภาพสตรีที่เคารพดื่มวันละสี่แก้วกำลังดี
เออ
นอกกว่านี้เป็นกะหรี่ค่ะก็อีล่ำย่องในท้องเนื้อเก่า
เออ
เอาน้ำมา
กินลงไป
เอาน้ำมา
ว่าเจิญ
ฮะ
แต่ว่ากับไปฮอบ้านกูให้เว้าไทยเด้
เอาเฮ็ดจังใดกูจังจะเว้าถือ
เอาเป็นอย่างก็สิเว้าบ่ถือ
โอ้ยอยู่กรุงเทพกูบ่เคยเว้าไทยจักเที่ย
โอ้ยถือบ่ถือมึงกระดัดจริตเว้าไปโลดเขาจังสิว่าเขาเป็นกระเทยกรุงเทพเข้าใจบ่
บ่
อืม
อันดาว
อะไรจ้า
หากกูเว้าบ่ถือมึงควักกูแน่เด้อโอ้ย
<laughs> ก็สิบอกมึงดอก
ให้ถามเนี่ย
ถามอะไรหรือเจิญ
เฮียนมึงมีจักคน
โอ้ยมีกี่คนสะดอก
โอ้มีกี่คนก็
แน่บ่มีก่ออีหามึง
จากกูขึ้นหอดทะเลโพดคือใดบุสุ
เจิญ
เออ โอ้ยเออพะนะ
เจิญ
ยังโอ้ย
บ้านดาวมีอยู่3 คนนะเจิญนะ
สามคน
จ้า
แล้วมึงเป็นลูกกกหรือลูกหลาโอ้
โอ้ยอีหามเอ้ยลูกหลานจะเลยลูกคนสุดท้องลูกคนเล็กมึงก็ว่าไปสตัว
ขอโทษครับแม่นคุณชื่อว่าจังไดครับ
ชื่อบุษบาจ้า
บุษบาให้เว้านำจะคว่ำเนี่ยเด้อ
บ่ดอกบ่อยากเว้านำคนอ้วน
เป็นหยังหล่าคนอ้วนมันเป็นหยังจังบ่อยากเว้านำคำ
เพิ่นว่าคนอ้วนมันของน้อย
อีหลีเตียมาดไฟ
โอ้ยอยากพิสูจน์วะ
ก็อยากอยู่
ขันอยากกะมาจะพาไปสันเคียน
ไปเฮ็ดหยังสันเขื่อน
ฮะไปจ่อบาดาล มาลามาโอ้ยโอ้ใช่ตายเนี่ยเดินไปข่าวไม่เข้ากัน
โอ้ยเด้อ เป็นโสดมาหลายปี แต่ก็บ่มีไผเอา มื้อนี้ประกาศหาผัว หน้าตาบ่เกี่ยว อายุบ่สำคัญ ขอแค่ฮักจริง คุณสมบัติพิเศษคือ คอแข็ง ค่าดอง 500 หมูน้อยอีกตัวหนึ่ง ถ้าไผรับได้ ฟ้าวๆ แหน่เด้อ